คนขยันไม่มีวันอดตาย มีแต่อดนอน วันนี้เราจะมาทำนายฝันเกี่ยวกับการฝันเห็นน้อยหน่า ฝันเห็นน้อยโหน่ง ทำนายฝันได้ว่าอย่างไร พร้อมเลขมงคล ท่านที่กดติดตามขอให้มีโชคลาภกันทุกคนนะครับ ไม่ว่าคุณจะได้กิน ได้จับ ได้ถือ ทำนายฝันได้ว่าหากคุณกำลังขัดสนเงินทองอยู่ ก็มีโอกาสที่จะดีขึ้น ค่าใช้จ่ายที่ไม่เพียงพอ ก็มีโอกาสที่จะมีเงินก้อนเข้ามาในชีวิต ดวงการเงินของคุณจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเรื่อยๆ อาจด้วยตัวของคุณเอง ด้วยโชคลาภ หรือว่ามีคนเข้ามาช่วยเหลือ ถ้าอยากจะมีกินก็จะได้กินในช่วงนี้ แต่อย่าลืมทำตนให้เหมาะกับการเป็นผู้ที่จะมั่งมีด้วยนะครับ ทำบุญ สวดมนต์ เพื่อให้มีโอกาสได้เป็นดังคำทำนายด้วย ดวงความรักเนี่ย หากคุณโสดก็มีโอกาสที่จะพบคนเข้ามาในชีวิต แต่ว่าไม่ฟันธงว่าจะเป็นคนที่คุณนั้นตามหาอยู่หรือไม่ เรื่องของสุขภาพเนี่ย หากเจ็บป่วยก็จะดีขึ้น ดวงการงาน ความเหนื่อยที่ผ่านมาจะแสดงผลงานของคุณ ให้คุณนั้นได้เติบโตเสียที ผู้ใหญ่ที่ไม่เห็นผลงานของคุณ ช่วงนี้เขาจะเห็นและจะโปรโมทคุณ ถ้าคุณทำการค้าขาย ทำอะไรก็จะขายดีกำไรงาม มีโอกาสมีโชคลาภ โดยเฉพาะจากเพศตรงข้าม หากคุณนั้นอยากมีบุตร ก็มีโอกาสที่จะมีบุตรสมใจ และจะเป็นคนที่หุ่นสมบูรณ์ดี เลขมงคลของคุณก็คือ ฝากกดติดตามกดถูกใจถ้าหากคุณชอบเรื่องการดูดวง เรื่องคำทำนาย เรื่องการเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวท่าน กับผม ลัคกี้แมน ขอให้ทุกๆวันเป็นวันที่โชคดีของคุณ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ